เห็ดมันก็เห็ดดมันก็ดังวัวเจ้าป้าดพระขา
ยาวยาว
นี่เจ้ารสชาติจะหืนๆนะเจ้าแต่ไปต้มน้ำก่อนเด้อ นี่ โอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้โหจิ๋วดอกมาไหม
งามงาม
เอาว่าน้ำหนาวดอกใหญ่แล้วนะนี่ขายาวเลยน้ำหนาววะเนาะ เยอะมาก บ้านก็กำลังบานงามเจ้า ขัดเอา เออ เออ ดู เยอะมากสวยๆเลย
ตรงข้างเนี่ย
ไหนนี่ไหนไหน
ไม่ตื่น
นี่ขาเป็นรา ขาเป็นรา โอ้ยนี่ก็ขาเป็นราเป็นราเป็นราเฮ้ จุ กระปุกกระปิกเลยเนาะเนาะ อุ๊ยหวานน้อยนะ ขนาดดอก
เต็ม
นะ นี่ก็เยอะ
นี่นี่
ได้เปื่อยจิ๋ว
ได้ครับเปย
ให้ตะบอกหวานโอ้ได้อมน้ำจิ๋ว โอ้จิ๋ว
เต็มเลย
เป็นจันเลย ซ้ายตรงนี้นะ นี่จิ๋ว โอ้ โห นี่เนาะ ที่ดอกงามเนาะ เห็ดดังวัวนะเจ้าแต่ถ้าแบบสีอ่อนแบบนี้จะความหืนจะน้อยกว่าตะกี้นะเจ้าตะกี้หืนกว่า เก็บต้มไว้นะเจ้า ยามมันมี ป้นหน้าเห็ดกะลำหมดนะเจ้าเนี่ย โอ้ยเอ้ยจิ๋ว บางคนห้องเห็ดเขาเห็ดเห็ดก่อหอมเจ้า โอ้ย โอ้ย น่ากระจือเนาะ
เต็มเลยเนาะ
นั่นแหละ
เก็บติ๊กติ๊ก
ม่วนเจ้า เอาใส่หมวกมานะเจ้า นี่ผลงานเหรอ อือ สวยมาก